ครับผมขั้นตอนการชาร์จนะครับ ก็หนีบขั้วบวกนะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบ ปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็นำมาเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านนะครับ โอเค หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านเสร็จปุ๊บนะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ พัดลมก็จะหมุน นี่นะครับผม เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องเปิดจุกออกให้หมดนะครับ สำหรับแบตเตอรี่แห้งไม่ต้องนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่น้ำแบบนี้นะครับ ต้องเปิดแล้วก็ดูระดับน้ำกลั่นด้วยนะครับ ว่าน้ำกลั่นควรจะถึงประมาณนี้นะครับผม ไม่ใช่ว่าต่ำกว่านี้นะครับ ต้องเติมน้ำกลั่นด้วย แล้วก็ค่อยชาร์จนะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการชาร์จครับ ปล่อยอยู่ที่ ห้าจุดหก แอมป์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น สิบสองศูนย์ห้า ดี นะครับผม ชาร์จแบตเตอรี่ สี่ ขนาดขนาดแบตเตอรี่นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สี่ถึงหนึ่งร้อย แอมป์ ในกรณีที่ชาร์จไม่เข้าครับ ให้กด repair อย่างนี้ครับ แต่ว่าเวลา repair เราต้องถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ ขั้วใดขั้วหนึ่งครับ ถอดออกก่อน นะครับ นี่ สัญลักษณ์ repair นะครับ repair มันจะ repair ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีตัดนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่มันจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นแบบหลายปีแล้วจะไม่ตัดนะครับ มันก็จะ repair ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เวลาชาร์จก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาคำว่า charger นะครับ พอมันเต็มปุ๊บมันก็ตัดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น รุ่นใหม่นะครับ รุ่นผลิต เดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะครับผม สังเกตนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์แบบนูนนะครับ ตัวนี้ตัวกดแบบนูนนะครับ ของเดิมจะเป็นแบบ อ่า เป็นแผ่น แผ่นเรียบนะครับ แบบเรียบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบปุ่มกดขึ้นมาแบบนูน แล้วก็สติ๊กเกอร์ของ Foxsur โดยตรงนะครับผม มั่นใจได้ของแท้แน่นอนครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ สวัสดีครับ